สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกช่องทางใจ มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋านะจ๊ะ <laughs> มาอีกแล้วใครพี่น้อง มาได้กินข้าว ได้หยังกินเนาะ ยายยามื้อนี้ ป่นปลา ป่นปลาทู ป่นปลาทูนะพี่น้องนะ ป่นปลาทู แซ่บๆ จ้านะจ๊ะ อ่อมนกอันเก่า แช่ตู้เย็นไว้นะ อุ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมนกเด้อ ผักนะจ๊ะ ผักบุ้ง ผักกะหล่ำปี <laughs> บักเขือ ยังก็กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนะฮะ กระเจี๊ยบ แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึก หมึกลวก นี่แคบหมูพร้อม มาเด้อพี่น้องกินข้าวจ้า นี่มีมะม่วงอกร่องด้วยพี่น้องนะ อันนี้อกร่องแท้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ พี่ยาซื้อมาโล 7 บาท 7 ยูโร 50 ยาซื้อสองลูก สองลูกพอ กินคนเดียว <laughs> มันแพง เอา Cheers my friend, come enjoy eating. มาเด้อพี่น้อง กินไปจ่มไปอีกแล้ว ยายยาจ้า สวัสดีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกช่องทางใจนะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ นะฮะ ทางยาไปหาซาเนี่ยก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ข้อยก็ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ข้อยมีโทรศัพท์เครื่องเดียว เครื่องนี้นะจ๊ะ เครื่องนี้มันถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ แล้วก็ไลฟ์สด มันก็สิมีเครื่องเดียวที่ตามหาเพื่อนๆ มาคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้อง มันหลายนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อ ซิมมันก่อน ข้อยเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วพี่น้องเด้อ แซ่บ ยายยาตำป่นตำแจ่วยาบ่มักใส่บักนาวเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่ชอบกินอันใส่บักนาวนะ ข้อยสิเว้าอันชีวิตเรื่องราวสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีดราม่าจักหน่อยนะฮะ อันมีบางช่องปลอมโตมาในไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ควรระวังนะฮะ มันมากดให้เฮาเป็นสแปม เวลาขึ้นไลฟ์สดมันสิติดเหลือง ติดเหลืองก่อนนะพี่น้อง ถ้าติดเหลืองนี่ AI เพิ่นจะดันเฮาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พูดพี่น้องฟังสำหรับคนมีช่องที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ นะฮะ สำหรับคนที่ไลฟ์สดอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ ก็ประมาณสัก 45 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงเราจะเช็คได้ เราเอาอีกเครื่องหนึ่งเช็คนะจ๊ะ ในไลฟ์สดที่แล้วพี่ยาก็บอกไว้จ้ะ ให้ดูแล้ว โชว์อยู่นะพี่น้อง ยอดวิวจะลด ตอนนี้มันหากลั่นแกล้งทุกช่องเลยพี่น้อง เออ มันระบาดเลย พี่น้องเดือดร้อนมาก คนแก่มันก็ไม่ละเว้นเขา ขนาดเขาบ่ค่อยมีคนเด้อพี่น้อง มี 10 20 คนหนึ่งก็ไปแกล้งเขา หลายช่องน้อยใจนะ AI เขาก็ทำอะไรไม่ได้กับแค่บุคคลคนเดียว เออ แล้วคนดูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เออ แต่ให้ค่าคนคนเดียวนะพี่น้อง เออ มันบ่ใช่ มันบ่จะว่าบ่ แต่ว่าเพิ่นก็ต้องตรวจสอบก่อนสินะ เรายังเพิ่งจะขึ้นเลย ยังไม่ทำอะไรผิดเลย ยังไม่ได้ Hello my friend on the world เลย ติดเหลืองแล้ว มันกลั่นแกล้ง ก็อยู่ไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็ไปหาหมอทำฟันมา ไปขูดหินปูน นัดต้องว่าโดนเด้พี่น้อง นัดเป็นเดือนพุ้นเด้ เฮ็ดฟันน่ะ ส่วนสิได้คิวเนาะ ก็ถ้าทำฟันก็ในเมืองนอกก็ บางคนเบิกได้ บางคนเบิกไม่ได้นะจ๊ะพี่น้อง เออ แต่ส่วนมากเบิกไม่ได้ แต่ว่าของพี่อัญญานี่ แฟนเบิกได้อยู่ เออ บริษัทเพิ่นประกันดีอยู่ ประกันให้ครอบครัวพร้อม ก็เลยเบิกได้ละ ทำก็ขูดหินปูนก็ 70 ยูโรพี่น้อง เออ มันอยู่เมืองนอกถ้าเฮาบ่ประหยัด แต่ว่าหลวงดูแลดี แม่นสิมีเงินปานใดก็ได้ประหยัดคือเก่าพี่น้อง เออ ข้าวของแพงนะจ๊ะ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ดัดแปลงเอา อันใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อัญญาบ่ได้ลืมผู้ใดเด้อพี่น้อง ว่าแต่พี่น้องมาคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวอัญญาก็ไปนะฮะ อัญญาไปตามคอมเมนต์ ถ้าจะให้ข้อยเขียนชื่อไปหานั่นบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสะกดบ่ถืก ลางคนกับภาษาอังกฤษจำบ่ได้ ก็อย่าว่ากันเด้อ รักทุกคนนะจ๊ะ <laughs> บางมื้อก็บ่ว่าง ไปหาหยอดหลุม ช่วงนี้ก็ว่างหน่อยแน่ อันลูกไปโรงเรียนนะพี่น้อง เปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมวันพฤหัสนี่นะฮะ ที่ 12 ที่ผ่านมานี่ ลูกชายข้อยก็ไปเรียนเชฟผู้หนึ่ง แล้วก็บักหนึ่งก็ขึ้นนั่น ม.1 น้อยๆ ก็ขึ้น ป.3 ข้อยก็ย่างส่งหมดมื้อเนาะพี่น้อง เออ ข้อยก็เลย แล้วก็งานเวียกมันหลาย อยู่เมืองนอกมันต้องช่วยเหลือตัวเองนะพี่น้อง เออ เราไม่มีพี่มีน้อง มาคอยดูแลซัพพอร์ตเรา อะไรต้องทำเองหมดทุกอย่าง เออ ถามว่าจ้างเขาได้ไหม มีพี่น้องสงสัยทำไมไม่จ้างเขา จ้างบ่ได้ดอก เมียฝรั่งที่มาอยู่เมืองนอกต้องเฮ็ดเองทุกคน แม่นกลับมาจากเฮ็ดงานก็ได้มาเฮ็ดงานบ้าน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนก็ยังทันนอนก็มีผู้ลางคนนะฮะพี่น้อง เพราะว่าถ้าจ้างเขาก็ต้องออกบิลออกใบให้เขา เออ ต้องแจ้งหลวง ถ้าบ่แจ้งเขานั่น ถ้าเขาเกิดไปฟ้องขึ้นมา ว่าเขาจ้างดำๆ นั่น เราจะมีความผิดเยอะนะฮะ โทษภาษี มันบ่แม่นธรรมดา ในเมืองนอกตามที่ข้อยเคยเว้ามาเนาะพี่น้อง อันใดเมื่อยเฮาก็อยากจ้างอยู่ รีดผ้าจั่งซี้ อัญญามักรีดผ้าเนาะ เดี๋ยวนี้แฟนข้อยก็รีดซอย <laughs> ชีวิตมันต้องร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ ชีวิตคู่นะฮะ เมียฝรั่งก็ไม่มีใครสบาย 100% หรอกพี่น้อง ทุกคนก็ดิ้นรนแหละ เหมือนอยู่บ้านเราแหละ จะเมียฝรั่งเมียไทยนะ มันก็เหมือนกัน ตามที่อัญญาบอกนะจ๊ะพี่น้อง แค่ว่าค่าของเงินมันแพง แต่ว่าทุกอย่างมันก็แพงเท่ากันหมด ได้ 100,000 ก็ อันส่ำ 30,000 บ้านเฮาละพี่น้อง 200,000 ก็ส่ำเงิน 50,000 เป็นหยังค่อยส่ำนั่นติ น้ำขวดหนึ่งกดอยู่เมโทรนั่นก็ 50 บาทแล้วพี่น้อง น้ำขวดน้อยน่ะ ขวดน้อยเด้ ขวด 10 บาทบ้านเฮาน่ะ ขวด 5 บาท 10 บาทบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ห้าเท่า เจ้าคิดมั่งติล่ะ มันก็เป็นไปตามนั่นละ ก็ถ้าผู้ใดบ่ประหยัดก็อยู่ยาก แล้วข้อยก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ลูกก็หลายคน ผัวก็ทำงานคนเดียว ข้อยก็อยู่แบบพอเพียงของข้อยละพี่น้อง อันใดพอซื้อก็ซื้อ อันใดพอซื้อก็บ่ซื้อ เราก็เคยมีมาหมดแล้ว ชีวิตน่ะ เอาแค่มีข้าวกินอิ่มแบบเนี้ย พอ อันไหนพอดัดแปลงได้ เหลือเราก็เข้าตู้เย็นนะจ๊ะ ชีวิตมันแพงขึ้นทุกวัน อัญญาก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งในจอและนอกจอ ทั้งมีชาแนลและไม่มีชาแนลนะฮะ หากวาจาใดไม่สุภาพในการแสดงไลฟ์สดนั้นต้องกราบขอโทษขออภัย เพราะทุกอย่างมันคือการแสดงนะพี่น้องนะ แต่ถ้าเรื่องเล่าชีวิตจริงก็อยู่ตรงนี้ แต่อยู่ในคลิปไลฟ์สดก็เป็นเรื่องจริงที่อัญญาจะพูดอะไรก็คือเรื่องจริงนะจ๊ะพี่น้อง ข้อยจะเป็นคนตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคนห้ามๆ พูดจาอาจจะห้วน เพราะว่าเราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนเสียงห้วน เราเป็นคนเสียงไม่เพราะ ร้องเพลงพอได้อยู่ พอได้ พอฟังได้ แต่เสียงพูดมันก็เป็นเสียงนี้นะ แต่ละคนก็มีบุคลิกอันไม่เหมือนกัน ก็ให้พี่น้องเข้าใจนะคะ นะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกซับสไครบ์ทุกนิ้วกำลังใจที่ให้กำลังใจกันมาตลอด ไม่ลืมใคร ไปแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไปแน่จัดเต็มนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆ ไปตามคอมเมนต์เด้อ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ก็ถ่านะเด้อ นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันไปคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ รักเหมือนเดิมนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณแฟนๆ ทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน ไปเด้อ ไปหากินข้าวกัน เว้ามากนะจ๊ะ See you in clip, my friend. Love you. Bye bye. Now I enjoy eating, okay? <laughs> ไปเด้อพี่น้อง